ท่ามกลางโลกในปัจจุบันที่ยังคงเต็มไปด้วยวิกฤต ปัญหาและความขัดแย้ง การพัฒนาทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้แก่นักศึกษา เพื่อให้มีทักษะการดำรงชีวิต และการทำงานในอนาคต จึงเป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งให้ความสำคัญ สนองพระราชปณิธานในการทรงงานเพื่อราษฎรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้พระราชทานนามราชภัฏ ทั้งสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียกรูปแบบการพัฒนานักศึกษาว่าวิศวกรสังคม ศูนย์วิศวกรสังคมเกษตรพอเพียง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วิทยาเขตโป่งสลอด อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี เกิดขึ้นจากความตั้งใจแรกขององค์การบริหารนักศึกษา เพื่อทำแปลงเกษตรและปลูกหญ้าเนเปียสำหรับเลี้ยงสัตว์ ไว้แจกจ่ายแก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักศึกษาวิศวกรสังคมจากทั้ง แปด คณะ ยังใช้ทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับการอบรมมาเป็นหลักในการพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ด้วยการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชาวบ้านที่ยอมเปิดใจ หลังจากอดีตเคยเกิดความเข้าใจผิดกันเรื่องพื้นที่ ระหว่างชาวบ้านกับมหาวิทยาลัย และจัดทำแปลงเกษตร มีปราชญ์ชาวบ้านถ่ายทอดความรู้ จนได้ผลผลิตออกดอกออกผล ให้ชาวบ้านเก็บได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยว แวะเวียนเข้าไปถ่ายรูปในพื้นที่ปลูกต้นปอเทืองสำหรับปรับหน้าดิน พื้นที่ประมาณ สามสิบ ไร่ จึงแบ่งออกเป็นพื้นที่ปลูกไม้ดอกและแปลงเกษตร เพื่อให้สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง และต่อยอดเป็นเส้นทางการท่องเที่ยว จากเขาวังสู่เขาแด่น และลานกางเต็นท์ในชื่อเขาแด่นเลควัลเล่ ทั้งยังร่วมกับชาวบ้าน สร้างศูนย์การเรียนรู้การทำน้ำตาลโตนด ศูนย์การเรียนรู้การทำทองม้วนน้ำตาลโตนด และศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ศูนย์วิศวกรสังคมเกษตรพอเพียง จึงเป็นผลของการใช้ทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มุ่งสร้างนักศึกษาวิศวกรสังคม ให้เป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสานและนักสร้างนวัตกรรม ใช้เครื่องมือวิศวกรสังคม ได้แก่ฟ้าประทาน นาฬิกาชีวิต ไทม์ไลน์พัฒนาการ ไทม์ไลน์กระบวนการ และ เอ็ม ไอ ซี โมเดล เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ผ่านการโค้ชจากคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้าน นักศึกษาวิศวกรสังคมต่างคณะต่างสาขา ร่วมกันแก้ปัญหาตามข้อเท็จจริง ยอมรับความคิดเห็นต่าง เคารพวิถีชุมชน เรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน และวางแผนอนาคต ด้วยกระบวนการแก้ปัญหาอย่างตรงจุด สร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาชุมชน นักศึกษาวิศวกรสังคมจากรุ่นสู่รุ่น ยังร่วมกันดำเนินงานโครงการต่างๆ ทั้งยังคงพัฒนาต่อยอด ศูนย์วิศวกรสังคมเกษตรพอเพียง ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สนองพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่คณะมหาวิทยาลัยราชภัฏในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
หรือพระราชทานปริญญา ราชภัฏมาต่อเนื่องมาเป็นเวลาสามสามสิบปีกว่านี้ก็ทำให้รู้สึกมีความสุขและมีความผูกพัน วิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งหลายอย่างมากเพราะว่าก็หลายปีแล้วแล้วก็ไปทุกครั้งก็มีความสุข ก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะทำให้ มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคและ ท้องถิ่น จริงๆจังๆในเรื่องการดำรงชีวิตในเรื่องความรู้ทั่วไป แล้วก็ข้อสำคัญคือ ผลิตคนดี ผลิตคนดีที่ที่เห็นประโยชน์ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็สังคม คิดว่าสถาบัน นี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนี้จะเป็นประโยชน์และจะเป็น กลไกที่พัฒนาประเทศได้อย่างยิ่งถ้าเกิด ตั้งใจแล้วก็ ร่วมกันคุยกันมากๆจะเป็นสถาบันหลักที่ พัฒนา ประเทศและประชาชนได้อย่างมาก